เป็นผู้เมียจากจตุรทิศ
เป็นผู้มาจากจตุรทิศ
พร้อมกันแล้ว
พร้อมกันแล้ว
ด้วยศรัทธาอันยิ่ง
ด้วยศรัทธาอันยิ่ง
ได้พร้อมน้อมนำมา
ได้พร้อมน้อมนำมา
ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน
ซึ่งดอกไม้ธูปเทียน
พร้อมด้วยผ้าจีวรสีทองสิบผืน
พร้อมด้วยผ้าจีวรสีทองสิบผืน
มาน้อมถวาย
มาน้อมถวาย
บูชาแด่พระรัตนตรัย
บูชาแด่พระรัตนตรัย
บูชาแด่พระพุทธปฏิมากร
บูชาแด่พระพุทธปฏิมากร
พระสถูปเจดีย์พระธาตุ
พระสถูปเจดีย์พระธาตุ
อันเป็นที่ประดิษฐาน
อันเป็นที่ประดิษฐาน
พระธาตุส่วนกลางกระหม่อม
พระธาตุส่วนกลางกระ
พร้อมด้วยพระธาตุ
พร้อมด้วยพระธาตุ
แห่งพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายสามสิบรูป
แห่งพระอรหันตาเจ้าทั้งหลายสามสิบรูป
อันครูบาเจ้าโสภโน
อันครูบาเจ้าโสภโน
ครูบาเจ้าอุตตโม
ครูบาเจ้าอุตตโม
ครูบาเจ้ากันดโว
ครูบาเจ้ากันทโว
พระเถระชาวพม่า
พระเถระชาวพม่า
ได้นำเอาพระธาตุทั้งหลาย
ได้นำเอาพระธาตุทั้งหลาย
แห่งพระอัครสาวก
แห่งพระอัครสาวก
มาบรรจุไว้
มาบรรจุไว้
เมื่อครั้งประกาศพระพุทธศาสนา
เมื่อครั้งประกาศพระพุทธศาสนา
เมื่อพศเก้าร้อยนั้นแล้ว
เมื่อพศเก้าร้อยนั้นแล้ว
สืบต่อมาเจ้าแม่จามเทวี
สืบต่อมาเจ้าแม่จามเทวี
ได้เข้ามากินเมืองลำพูนหริภุญชัย
ได้เข้ามากินเมืองหริภุญชัยลำพูน
และได้สร้างพระเจดีย์ดวงนี้ขึ้นมาใหม่
และได้สร้างพระเจดีย์ดวงนี้ขึ้นมาใหม่
จนถึงปัจจุบันวันนี้
จนถึงปัจจุบันวันนี้
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เป็นผู้มีจิตศรัทธาแล้ว
เป็นผู้มีจิตศรัทธาแล้ว
ได้พร้อมกันประทักษิณสิ้นวาระสามรอบ
ได้พร้อมกันประทักษิณสิ้นวาระสามรอบ
บูชาแด่พระรัตนตรัย
บูชาแด่พระรัตนตรัย
กุศลอันนี้แผ่ไปให้ไพศาล
กุศลอันนี้แผ่ไปให้ไพศาล
ที่ข้าพเจ้ามีบุญแล้ว
ที่ข้าพเจ้ามีบุญแล้ว
ข้าพเจ้าขออุทิศแผ่บุญกุศล
ข้าพเจ้าขออุทิศแผ่บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้ามีแล้วนี
ที่ข้าพเจ้ามีแล้วนี้
ฝากถึงแม่พระธรณี
ฝากถึงแม่พระธรณี
เทพยดาผู้มีฤทธิ์
เทพยดาผู้มีฤทธิ์
นำบุญไปสถิต
นำบุญไปสถิต
ประดิษฐาน
ประดิษฐาน
บอกกล่าวให้ดวงวิญญาณ
บอกกล่าวให้ดวงวิญญาณ
ญาติโกโหติกาของข้าพเจ้า
ญาติโกโหติกาของข้าพเจ้า
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลาย
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญนี้ให้
แก่เทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
แก่เทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
มีอารักษ์เทวดา
มีอารักษ์เทวดา
ที่รักษาพระธาตุเจดีย์ที่นี้
ที่รักษาพระธาตุเจดีย์ที่นี้
พร้อมด้วยเหล่าเทพยดา
พร้อมด้วยเหล่าเทพยดา
ที่รักษาวัดสันป่ายางหลวงนี้
ที่รักษาวัดสันป่ายางหลวงนี้
ดวงวิญญาณแห่งแม่เจ้าจามเทวี
ดวงวิญญาณแห่งแม่เจ้าจามเทวี
ปฐมกษัตรีนครหริภุญชัย
ปฐมกษัตรีนครหริภุญชัย
ท้าวสุริโยและเทโค
ท้าวสุริโยและเทโค
เทพรักษาเมืองหริภุญชัยนคร
เทพรักษาเมืองหริภุญชัยนคร
ภุมมเทวดา
ภุมมเทวดา
ลุกขเทวดา
ลุกขเทวดา
ปัปตาเทวดา
ปัปตาเทวดา
ตลอดจนถึงเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
ตลอดจนถึงท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพระกา
พระยมพระกา
รุดนาคน้ำคนทาน
รุดนาคน้ำคนทาน
ยักษ์กุมพันทั้งหลายทั้งปวง
ยักษ์กุมพันทั้งหลายทั้งปวง
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
แก่ผีเปรตอสุรกาย
แก่ผีเปรตอสุรกาย
สัมภเวสีผู้ทุกข์ยากทั้งหลาย
สัมภเวสีผู้ทุกข์ยากทั้งหลาย
ที่กำลังลำบากอยู่
ที่ กำลังลำบากอยู่
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า
ในหนังสือ
ในหนังสือ
ทั้งสามสิบสองตน
ทั้งสามสิบสองตน
ผู้จดจำผลบุญผลบาป
ผู้จดจำผลบุญผลบาป
ผู้จดจำน้ำหยาดหมายทาน
ผู้จดจำน้ำหยาดหมายทาน
มีแม่พระธรณีเป็นต้น
มีแม่พระธรณีเป็นต้น
จงได้รับส่วนบุญกุศล
จงได้รับส่วนบุญกุศล
รวมทั้งเทพรักษากองบุญกุศลของข้าพเจ้าไว้
รวมทั้งเทพรักษากองบุญกุศลของข้าพเจ้าไว้
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
จงได้รับบุญนี้ของข้าพเจ้า
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้พ้นจากความทุกข์
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ให้ได้ถึงซึ่งความสุข
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วด้วยกายวาจาและใจ
ที่ข้าพเจ้าล่วงเกินไปแล้วด้วยกายวาจาและใจ
ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรแก่ข้าพเจ้ามา
ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรแก่ข้าพเจ้ามา
แต่ภพใดชาติใดก็ดี
แต่ภพใดชาติใดก็ดี
ได้ผูกอาฆาตพยาบาท
ได้ผูกอาฆาตพยาบาท
ไม่ได้คลายโทษคลายกรรมคลายเวร
ไม่ได้คลายโทษคลายกรรมคลายเวร
ด้วยความเกลียดชังและพยาบาทข้าพเจ้า
ด้วยความเกลียดชังและพยาบาทข้าพเจ้า
ขอกุศลผลบุญนี้
ขอกุศลผลบุญนี้
แผ่ไปให้ไพศาล
แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
ถึงดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไปเกิดในภพภูมิทั้งหลายทั้งปวง
ที่ไปเกิดในภพภูมิทั้งหลายทั้งปวง
ได้มาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ก็ดี
ได้มาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ก็ดี
ได้ไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
ได้ไปเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี
อยู่ในภพใดๆก็ดี
อยู่ในภพใดๆก็ดี
ขอให้ได้พ้นจากความทุกข์
ขอให้ได้พ้นจากความทุกข์
และจงได้ถึงซึ่งความสุข
และจงได้ถึงซึ่งความสุข
เมื่อถึงซึ่งความสุขแล้ว
เมื่อถึงซึ่งความสุขแล้ว
จงได้โปรดคลายโทษคลายกรรมคลายเวร
จงได้โปรดคลายโทษคลายกรรมคลายเว
แล้วให้อโหสิกรรม
ร แล้วให้อโหสิกรรม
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 แก่ข้าพเจ้า ทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
และนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำประทักษิณพระธาตุ
ได้กระทำประทักษิณพระธาตุ
โดยการบูชาด้วยเสียงกล่าวนี้
ด้วยการบูชาด้วยเสียงกล่าวนี้
จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย
จงเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีชีวิตที่พ้นจากความทุกข์
มีชีวิตที่พ้นจากความทุกข์
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต
อุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต
จงได้มาลายหายไป
จงได้มาลายหายไป
โรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวง
โรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวง
ที่อยู่ในกายของข้าพเจ้า
ที่อยู่ในกายของข้าพเจ้า
จงได้มาลายหายไปด้วยบุญนี้
จงได้มาลายหายไปด้วยบุญนี้
และขอกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวง
และขอกุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวง
เพิ่มเติมเสริมหนุนให้
เพิ่มเติมเสริมหนุนให้
ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อข้าพเจ้ายังเวียนตายเวียนเกิดอยู่
เมื่อข้าพเจ้ายังเวียนตายเวียนเกิดอยู่
ในวัฏสงสารอยู่ตราบใด
ในวัฏสงสารอยู่ตราบใด
เมื่อข้าพเจ้าจะเกิดแล้ว
เมื่อข้าพเจ้าจะเกิดแล้ว
ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในดินแดนพระพุทธศาสนา
ขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดในดินแดนพระพุทธศาสนา
ได้พบพระพุทธศาสนา
ได้พบพระพุทธศาสนา
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม
ได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม
พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติ
มีอาการสามสิบสองครบถ้วนบริบูรณ์
มีอาการสามสิบสองครบถ้วนบริบูรณ์
พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยรูปสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยบริวารสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยบริวารสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยยศสมบัติ
พรั่งพร้อมด้วยยศสมบัติ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ
จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อ
แม้นข้าพเจ้าประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม
แม้ข้าพเจ้าประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม
ธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้ารู้แล้ว
ธรรมเหล่าใดที่พระพุทธเจ้ารู้แล้ว
พระอริยสงฆ์เจ้ารู้แล้ว
พระอริยสงฆ์เจ้ารู้แล้ว
ขอให้ข้าพเจ้ามี บุญ
ขอให้ข้าพเจ้ามีบุญ
จงเป็นผู้มีส่วนแห่งปัญญา
จงเป็นผู้มีส่วนแห่งปัญญา
ได้เข้าถึงซึ่งธรรมนั้น
ให้เข้าถึงซึ่งธรรมนั้น
ในอนาคตการ
ในอนาคตการ
ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน
เป็นที่สิ้นสุดเทอญ
เป็นที่สิ้นสุดเทอญ